แม่บอกให้ไปทำกับข้าว เดี๋ยวนี้ เอาของไปเก็บ แล้วเดี๋ยวเอาผ้าไปซักให้แม่ด้วย
เพื่อนเพื่อนตีบ้านมาเลยตีบ้านมาเลย เออเออเออ เออ
ไหม ไปทำกับข้าวสิ
เดี๋ยวก่อนแม่ขอเล่นตานี้จบก่อน
แม่บอกให้ไปทำกับข้าว
เถอะหนาแม่แป๊บเดียว
แม่บอกให้ไปทำกับข้าว เดี๋ยวนี้
ก็ได้ครับแม่ เดี๋ยวผมไปทำให้ครับ
เข้าสิเข้าสิถอยถอยแกต้องถอยไม่ใช่ฉันแกไงไปเลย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  <laughs> สำเร็จ ใช่เลยใช่เลย
แม่ครับ
อะไร
ทำไมไม่มีอะไรในตู้เย็นเลยครับแล้วแบบเนี้ยผมจะเอาอะไรมาทำกับข้าวครับแม่
ของใช้ทำกับข้าวมันก็ต้องซื้อวันต่อวันสิ จะได้กินของสดอร่อยทุกมื้อ
มันอะไรกันครับแม่
เอ้า กับข้าวไม่มีแกก็ไปซื้อสิ มันยังอยู่ทำไม
แม่ครับกลับมาแล้วครับ
อืม เออเอาของไปเก็บแล้วเดี๋ยวเอาผ้าไปซักให้แม่ด้วย
โถแม่ อะไรกันครับ
แม่แก่แล้ว แกจะให้แม่เป็นคนซักเหรอ
ครับ
แค่นี้ก่อน มานั่งทำไม ไปล้างจานสิ เดี๋ยว ล้างจานเสร็จอย่าลืมกวาดบ้านถูบ้านแล้วก็เช็ดโต๊ะกินข้าวให้เรียบร้อยด้วยล่ะ
ครับ
ไหม แกเข้าไปในห้องนอนทำไม กับข้าวยังไม่ได้ทำรีบไปทำสิ
แม่ครับ วันนี้มันเป็นวันหยุดของผมนะครับ แม่อย่าใช้ผมทำนู่นทำนี่ได้ไหม
แค่นี้แกก็ทนไม่ไหวเหรอ แล้วกิ๊บล่ะ กิ๊บก็ต้องทำงานแบบนี้ทุกวันหยุดเหมือนกันไม่ใช่เหรอ เล่นแต่เกมดูข่าวสารบ้านเมืองบ้างไหมเราอะ
แม่คะพี่ไมค์คะกินข้าวได้แล้วค่ะ
จ้ะ
นี่คุณ ทำกับข้าวแค่เนี้ยทำไมช้าแบบนี้ ผมหิวจะแย่แล้วเนี่ย
ไปทานข้าวลูก กับข้าวดูน่ากินดีจัง
ของพวกนี้คุณซื้อมากี่วันแล้ว มันไม่สดแล้วนะ แล้วคุณยังเอามาทำกับข้าวอีกทำไม
ฉันเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะคะ
ต่อไป ของที่ใช้ทำกับข้าวต้องซื้อมาวันต่อวันสิ ของสดสด ถ้าเอามาทำกับข้าว มันจะได้อร่อยอร่อย ของไม่สดแบบนี้ ผมไม่อยากกิน
ไม่เป็นไรนะลูก กินข้าวดีกว่า
นี่คุณเห็นสูทสีขาวผมไหม
สูทสีขาวคือ ฉันซักเมื่อวานค่ะยังไม่แห้ง
นี่คุณไม่รู้หรือยังไง ว่าวันนี้ผมมีนัดกับลูกค้าคนสำคัญ จะยืนซื่อบื้ออยู่ทำไม รีบไปจัดการให้ผมสิ
เดี๋ยว จริงๆ พวกเธอก็แต่งงานมาหลายเดือนแล้วนะ กิฟ หนูยังไม่เคยกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่เลยใช่ไหม
ค่ะ
ดี งั้นกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่เธอเลย ไปวันนี้นี่แหละ ไหม บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านของกิฟคนเดียวนะ แต่มันเป็นบ้านของแกด้วย เขายอมแต่งงานกับแก เพราะเขาอยากสร้างครอบครัวกับแก ไม่ใช่มาเป็นแม่บ้านให้แกฟรีๆและที่เขายอม เพราะเขารัก เขาไว้ใจ เขาเชื่อใจ เขาอยากฝากชีวิตไว้กับแก ก่อนแต่งงาน แกสัญญากับเขาว่ายังไง จะรักเขาจะดูแลเขาให้ดีที่สุดไม่ใช่เหรอ แล้วดูที่แกทำกับเขาตอนนี้สิ
กลับมาแล้วค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
จ้ะ
คุณเหนื่อยไหมครับ เดี๋ยวคุณไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนนะ เดี๋ยวผมจะทำกับข้าวไว้รอคุณ ส่วนเสื้อผ้าผมซักให้คุณหมดแล้วนะ ไป